สวัสดีค่ะ วันนี้ Mongkolname Channel จะมาดูความหมายชื่อ เติมพัฒน์กันค่ะ เติมพัฒน์สะกดด้วยสระเอ ตอเต่า สระอิ มอม้า พอพาน ไม้หันอากาศ ทอพุทเท่า นอหนู การัน อ่านว่า เติมพัฒน์ สะกดด้วยภาษาอังกฤษ T O E M P H A T แปลว่า เสริมสร้างความรุ่งเรือง ชื่อเติมพัฒน์เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันอังคาร วันพุธ และวันศุกร์ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ชื่อเติมพัฒน์ตามหลักทักษาปกรณ์ได้ตำแหน่งบริวารนำ จะส่งผลให้ผู้นั้นประสบความสุขความสำเร็จด้วยความสามารถและสติปัญญาของตนเอง อีกทั้งมีลูกน้อง บริวาร บุตรหลาน และคู่ครอง รวมไปถึงเครือญาติเป็นผู้สนับสนุน และช่วยผลักดันให้พบกับความเจริญก้าวหน้าอีกด้วย